ถ้าใครนะคะอยากปากสวยเป็นธรรมชาตินะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้กับริมฝีปากของตัวเองนะคะ อย่าพลาดคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแพรวินเซนต์คลินิกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการฉีดฟิลเลอร์ในบริเวณที่ฮอตฮิตกันมากนะคะในยุคปัจจุบันนี้ นั่นก็คือการฉีดฟิลเลอร์ปากนั่นเอง ฟิลเลอร์ปากนะคะก็คือการฉีดสารเติมเต็มหรือกรด hyaluronic acid นะคะเข้าไปที่บริเวณริมฝีปาก จุดเด่นของฟิลเลอร์นะคะก็คือนอกจากที่เราจะเอาไปเติมเต็มบริเวณริมฝีปากนะคะให้ดูอวบอิ่มขึ้นแล้วนะคะยังสร้างทรงได้ในหลายๆรูปทรงเลยไม่ว่าจะเป็นปากกระจับนะคะปากสายฝอหรือแม้กระทั่งการเติมเต็มบริเวณร่องลึกของริมฝีปากนะคะทำให้ปากอวบอิ่มดูชุ่มชื้นขึ้นได้ค่ะ ฉีดฟิลเลอร์ปากแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับเรานะคะ การฉีดฟิลเลอร์ปากที่เหมาะสมกับตัวเราเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูรูปแบบของริมฝีปากของเราก่อนว่ามาตรฐานหรือพื้นฐานของริมฝีปากของเราเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็คอย consult กับแพทย์นะคะว่าสมมุติว่าริมฝีปากของเราตกมากๆ แล้วอยากจะให้มันยิ้มเป็นแบบเพื่อนอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะไม่ได้นะคะ แค่ฉีดปากอย่างเดียว อาจจะต้องทำร่วมกับการฉีดฟิลเลอร์บริเวณอื่นๆด้วย หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ แม้กระทั่งฉีดฟิลเลอร์บริเวณอื่นๆแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ยกเท่ากับเพื่อน อันนี้ก็คือเกี่ยวกับกายวิภาคของแต่ละบุคคลนะคะ หรือบางคนนะคะอยากฉีดเป็นสายฝอแบบนี้อาจจะต้องใช้เทคนิคในการฉีดฟิลเลอร์ที่แตกต่างกันกับที่เป็นปากกระจับจุ๊บจิ๊บเหมือนเกาหลีนะคะ ก็ให้คุณหมอเขามาดูก่อนนะคะว่าทรงปากของเราเหมาะกับแบบไหน แล้วเราชอบแบบไหน แล้วก็สามารถจะเป็นไปตามแบบนั้นได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดนะคะ เพื่อจะได้ทรงปากนะคะให้เหมาะสมกับโครงหน้าของแต่ละบุคคลค่ะ ก่อนฉีดฟิลเลอร์ปากควรเตรียมตัวอย่างไร ก็จะคล้ายๆกับการเตรียมตัวของการฉีดฟิลเลอร์ในรูปแบบที่ผ่านมานะคะ ก็คืองดวิตามินแล้วก็ยาบางชนิดนะคะ เช่นแอสไพริน แล้วก็วิตามิน E โอเมก้า 3 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมแจ้งแพทย์นะคะว่าเรามีโรคประจำตัวหรือแพ้ยาอะไรอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วถ้าไม่มีโรคประจำตัวอะไรหรือแพ้ยาอะไรก็มาได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ควรเลือกคลินิกที่มีมาตรฐานนะคะ ฟิลเลอร์แท้ อย.แท้ แล้วก็แพทย์มีความเชี่ยวชาญค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าหลังฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วเนี่ยเราจะดูแลตัวเองยากก็เลยไม่กล้าฉีดสักทีนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ จริงๆแล้วหลังฉีดฟิลเลอร์ปากอะดูแลไม่ยากเลยค่ะ สิ่งที่ควรทำคืองดอาหารร้อนจัดรสจัดนะคะ หรือแม้กระทั่งการ จุ๊บอย่างเงี้ยก็ต้องเว้นไปนิดนึงนะคะ หรืองดบุหรี่หรือแอลกอฮอล์นะคะ สัก 24-48 ชั่วโมงค่ะ ตัวฟิลเลอร์เองนะคะ ก็จะบวมอยู่ประมาณ 2-3 วันนะคะ หลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือวันที่ 7 นะคะ มันจะค่อยๆยุบบวมลงแล้วก็เริ่มเข้าที่ในที่สุดค่ะ และนี่นะคะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของฟิลเลอร์ปากนะคะ ถ้ามีใครสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ข้างใต้นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ วินเซนต์คลินิกสวยได้อีกตามสไตล์คุณ